เพื่อนๆที่ได้ดูอนิเมะ dandadan มาบ้างแล้ว อาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่ายายแก่เทอร์โบกับคุณยายสปีดคือผีตัวเดียวกันใช่หรือเปล่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาหาคำตอบด้วยกันเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวข้าจะให้เอ็งดูดนมนม ส่วนเอ็งก็เอาจุจูมาให้ข้าดูซะ
ผียายแก่เทอร์โบเชื่อกันไหมครับว่ามันเป็นเรื่องที่มีอยู่จริง หลายคนอาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าทำไมถึงรู้สึกคุ้นเคยกับชื่อนี้แปลกๆ มันเกี่ยวข้องกับตำนานผีไทยตนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณยายสปีดหรือเปล่า โดยยายแก่เทอร์โบ หรือชื่อภาษาญี่ปุ่นเทอร์โบบ้าจัง เป็นตำนานภูตผีพื้นเมืองของญี่ปุ่น โดยมีต้นกำเนิดอยู่ที่บริเวณอุโมงค์ของถนนภูเขาล็อกโกะ เมืองโกเบ จังหวัดเฮียวโงะ ในสมัยก่อนมีกลุ่มคนที่ชอบขับรถซิ่งขึ้นเขาในช่วงเวลากลางคืน ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์บริเวณถนนเส้นนี้ ใครที่ขับรถผ่านเข้ามาจะรู้สึกสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้น เช่น เห็นบางอย่างแปลกๆ อย่างเห็นสัตว์รูปร่างประหลาดหรือคนวิ่งตาม และที่พบเห็นกันจนเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากก็คือ หญิงชราที่วิ่งตามรถด้วยความเร็วสูง ไม่ว่าจะเร่งความเร็วรถหนีแค่ไหน ก็ไม่อาจหลุดพ้นจากการไล่ตามของเธอได้เลยหญิงชราวิ่งตามรถด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว่ากันว่ามีความเร็วสูงสุดจากคนที่เคยพบเจอก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่หากไม่ได้สังเกตเห็นก็จะมีเสียงเคาะที่กระจกรถยนต์ ทำให้คนขับรถหันไปมอง ก็จะเห็นหญิงชราที่กำลังวิ่งอยู่ข้างรถยนต์ ทำให้คนขับรถตกใจกลัว จนประสบอุบัติเหตุ รถเสียหลัก บางคนก็ไม่รอดชีวิต ซึ่งคนที่รอดชีวิตมาได้ ก็จะเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่ตนพบเจอ จนกลายเป็นการส่งต่อเรื่องราวแบบปากต่อปากไปเรื่อยๆ จนยายแก่เทอร์โบกลายเป็นภูตผียุคใหม่ที่โด่งดังมากในวัฒนธรรมของญี่ปุ่น จนมีสื่อนำเสนอออกมาหลายรูปแบบ เช่น นำเสนอผ่านวิดีโอเกม อย่างเกม Soul Hacker หรือรูปแบบอนิเมะอย่าง Mob Psycho และอนิเมะเรื่องล่าสุดอย่าง dandadan แล้วคุณยายสปีดล่ะ มาจากไหน ต่างจากยายแก่เทอร์โบอย่างไร ยายสปีด ตำนานผีไทยที่โด่งดังจากหาดใหญ่ ต้นกำเนิดอยู่ที่ซอยหลังวัดโคกนาว ตรงข้ามมอหาดใหญ่ หรือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ใครก็ตามที่ขับมอไซค์ผ่านบริเวณซอยเปลี่ยวแห่งนั้น ด้วยความเร็วก็จะได้พบกับผียายสปีด จนกว่ารถของเขาจะสามารถหนีรอดออกจากบริเวณซอยดังกล่าวได้ ว่ากันว่าผีคุณยายสปีดมีความแค้นและพยายามจะเอาชีวิตของเด็กแว้นทุกคน เพราะช่วงเวลาที่คุณยายยังมีชีวิตอยู่ ก็เป็นแค่คนแก่ธรรมดาคนหนึ่ง เดินอยู่ในซอยหลังวัดโคกนาวอยู่ดีๆ ก็มีเด็กแว้นขับรถมอไซค์มาชนจนเสียชีวิต โดยสภาพศพขาดเป็นสองท่อน เป็นผีตายโหงที่ยังวนเวียนอยู่ในบริเวณแถวนั้น ถ้าใครที่ขับรถผ่านด้วยความเร็ว ก็จะเห็นคนแก่ลักษณะมีผมขาวทั้งหัววิ่งตามรถด้วยความเร็ว บางคนก็เห็นเป็นส่วนท่อนบนผ่านตามรถและกระโจนเข้าหา หนักที่สุดก็คือมาซ้อนท้ายรถมอไซค์จนทำให้มอไซค์คันนั้นประสบอุบัติเหตุ เอาล่ะครับ จากที่ฟังมาทั้งหมดหลายๆคนอาจจะรู้สึกสงสัยกันใช่ไหมครับว่าทำไมผีทั้งสองเรื่องมันถึงได้คล้ายกันเหลือเกิน ทั้งที่อยู่คนละประเทศกันและทั้งสองเรื่องมันมีจุดเชื่อมโยงกันได้อย่างไรทำไมต้องเป็นยายแก่วิ่งเร็วทำไมถึงต้องไล่ตามคนขับรถซิ่งหรือเด็กแว้นจากข้อมูลที่ผมได้หามา คุณยายสปีดนั้นมีต้นกำเนิดมาจากคุณยายเครื่องเจ็ตซึ่งเป็นตัวละครในมังงะเรื่องดังของนูเบมืออสูรล่าปีศาจที่มีคนนำมาแต่งเล่าใหม่จนกลายเป็นเรื่องเล่าที่โด่งดัง ซึ่งเป็นเพียงแค่เรื่องแต่งของรุ่นพี่ที่เอาไว้หลอกรุ่นน้องที่มหาลัยและเล่าต่อๆกันมาจนกลายเป็นตำนานเมืองไปแล้วซะงั้นและกลายเป็นเรื่องที่โด่งดังไปทั่วประเทศจากการนำมาเล่าผ่านรายการดังอย่าง The Shock และมีแผนที่จะทำเป็นหนังอีกด้วยซึ่งมีตัวอย่างหนังออกมาแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ออกฉายสักทีสาเหตุอาจเป็นเพราะคนส่วนใหญ่รู้ความจริงว่ามันเป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นมาเท่านั้นสรุปสั้นๆก็คือยายสปีดมาจากคุณยายเครื่องเจ็ตที่แต่งขึ้นมาใหม่ซึ่งคุณยายเครื่องเจ็ตมีต้นกำเนิดมาจากตำนานเมืองของญี่ปุ่นจริงๆอย่างยายแก่เทอร์โบนั่นเองครับ ปิดท้ายตำนานทุกเรื่องย่อมมีความหมายของมันอยู่ทำไมผีคุณยายต้องคอยไล่ตามเด็กแว้นทำไมไม่ชอบรถซิ่งทุกจุดร่วมของสองตำนานทั้งสองประเทศมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือไม่อยากให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในบริเวณแถวนั้นต้องการให้ทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนมีสติไม่สร้างความเดือดร้อนขับขี่อย่างระมัดระวังแล้วอะไรที่จะทำให้คนในพื้นที่เชื่อและปฏิบัติตามได้มากที่สุดนอกเหนือจากกฎหมายนั่นก็คือการมีตำนานเรื่องเล่าที่น่ากลัวอย่างคุณยายสปีดและยายแก่เทอร์โบซึ่งแม้แต่กฎหมายจะไม่อาจห้ามคนที่ขับรถเร็วได้เพราะคนส่วนใหญ่ยังฝ่าฝืนกฎหมายอยู่แต่หากสิ่งที่น่ากลัวและมันจับต้องไม่ได้กลายเป็นตัวแทนของกฎหมายนั้นความกลัวโดยธรรมชาติของมนุษย์ก็คือสิ่งที่เราไม่รู้เรากลัวสิ่งที่เราไม่รู้มนุษย์ทุกคนล้วนวิตกกังวลกับการทำสิ่งใหม่ๆเสมอไม่ว่าจะการเรียนการเริ่มทำงานใหม่การพบเจอคนใหม่ๆเราไม่มีทางรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วทุกคนล้วนกลัวความไม่รู้เพราะมันไม่มีเหตุผลที่ตายตัวโดยเฉพาะเรื่องผีหรือสิ่งลี้ลับมันกลายเป็นรากฐานความเชื่อของมนุษย์ส่วนใหญ่แม้คุณจะไม่เคยเชื่อเรื่องลี้ลับก็ตามแต่ทุกคนล้วนมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวกันไว้อยู่ก็คือเรายังกลัวสิ่งที่เราไม่รู้และเชื่อในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างสนิทใจความกลัวและความเชื่อมีทั้งข้อดีและข้อเสียทุกคนควรคิดไตร่ตรองให้ดีความเป็นจริงของตำนานเรื่องนี้จะจริงหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่คนจะเชื่อหากใครเคยพบเห็นมาก่อนจริงๆก็มาเม้นแชร์ประสบการณ์กันได้